สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับโชคลาภวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งแล้วก็สามารถสนับสนุนรายการได้ถ้าถูกใจนะครับก็เลขที่บัญชีด้านล่างนี้เลยขอขอบพระคุณอีกครั้งครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะเข้าเรื่องเลยนะ 16 ธันวาคม 2564 วันพฤหัส นะบริวารอายุเดชศรี ดาวอาทิตย์เป็นสี เล็งลัคนา ใช้ได้แล้วก็ ดูสิทับดาวตนุรักษ์ด้วยนะดาวพุธดาวอาทิตย์อยู่ด้วยกันไปด้วยกันทั้งคู่ไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ ใช้ได้นะ อาทิตย์เนี่ยเป็นดาวสีประจำวันนะพุธก็เป็นดาวมนตรีประจำวันนะ สีกับมนตรีรวมกันก็สวยเลยแล้วก็เล็งลัคนาอยู่ภพที่7นี้นี่สวยงามนะครับอยู่บ้านดาวพฤหัสพฤหัสก็อยู่ภพที่9ใช้ได้ตีโกนถึงลัคนะครับอ่ะ ทีนี้อีกจุดหนึ่งครับ พระอาทิตย์เนี่ยย้ายวันที่16เลย ย้ายวันที่16 3:22 น. 3 โมงเย็นนะ 15:22 น.เวลาประสงค์ของเราก็คือ 16 นาฬิกาเรียกว่า ย้ายกันต่อหน้าต่อตานะ มีฮากันบ้างล่ะนะดาวอาทิตย์เนี่ยแน่นอนเลยคราวที่แล้วเห็นไหม ดาวอาทิตย์ย้ายตี 2นะขนาดย้ายตี 2นะ เต็มเต็มนะ 61คราวนั้นอ่ะนะก็ถือว่าสวยงามนะคราวนี้ย้ายกันแบบย้ายตอนเวลาออกเลยอ่ะ 15:22 น.นะ 16 นาฬิกาเราก็รู้ผลใช่ไหมนั่นแหละครับดาวอาทิตย์ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวแล้วเป็นดาวสีประจำวันอยู่กับดาวมนตรีก็พาไปด้วยกันนะเป็นดาวตนุรักษ์ของท่านด้วยเนี่ยลัคนาราศีเมถุนนะเกตกุมลักษ์แบบนี้เนี่ย โชคลาภก็ พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ถ้าแบบว่าเลขที่ดวงดาวที่อาจารย์นำเสนอไปไม่ถูกใจนะ สวดมนต์ไหว้พระขอพรบางทีมันมาเพราะอะไรเพราะเกตกุมลัคนานะครับถือว่าใช้ได้และพฤหัสก็ตรีโกณถึงเกตเนี่ยบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อยู่กับเนื้อกับตัวท่านนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับใช้ได้เลยทีเดียวอ่ะทีนี้ลัคนาราศีเมถุนนะ14 นาฬิกา16 นาฬิกาโทษที16 นาฬิกา เวลาประสงค์เนี่ยอยู่ที่เมษครับภพลาภะสวยงามนะสวยงามเป็นอันดับหนึ่ง ดาวภพลาภะนะครับก็คือดาวอังคารดาวอังคารไม่ค่อยอะไรเป็นเกษตรก็จริงตามได้เหมือนกันนะเขาเป็นเกษตรนะคือเขาเรียกว่าตัวลัคนาเวลาประสงค์เนี่ยไปอยู่ที่ราศีเมษฉะนั้นดาวเจ้าเรือนเขาเนี่ยคือดาวอังคารเขามาเป็นเกษตรเพียงแต่มันอยู่ในภพอริของท่านแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าติดสอยห้อยตามมีโอกาสเช่นเดียวกันทีนี้จุดหนึ่งที่สังเกตนะครับสำหรับวันที่16ธันวาคมเนี่ย จันทร์ร่วมราหู จันทร์ร่วมราหูไม่ใช่ว่าจะไม่มีโชคมีลาภนะตกวิภพวินาศของท่านเนี่ยไม่เป็นไรหรอกแต่ มันจะ ตามสถิติ มันจะออกเลขแปลกๆ <laughs> ฉะนั้น ท่านที่ชอบเลขแปลกๆเนี่ยถึงคราวท่านแล้วล่ะนะคราวที่แล้วเห็นไหม ดูข่าวใช่ไหมนายกรัฐมนตรีไปเหมา เลขที่ คำชะโนดอ่ะ00เลยพวกเนี้ยเอาไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะครับมันมาคราวนี้ก็ได้นะครับทำเป็นเล่นไปเนี่ยแล้วลัคนาเป็นไงลัคนาเวลาประสงค์อยู่ที่ราศีเมษแล้วเนี่ยมฤตยูเขาก็อยู่ด้วย อันนี้ ทริคไว้เฉยๆนะครับไม่ได้ว่าให้นะ <laughs> ให้เรามัดระวังเลขแปลกๆนะเลขแปลกๆ991เนี่ยเงี้ยพอเกตกุมลักเนี่ย991 1919อะไรเงี้ยก็มีโอกาสครับนะก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะเพราะว่า มันมีโชคลาภเนี่ยโชคลาภมันอยู่ตรงนี้ถ้าโชคลาภอยู่ตรงนี้แล้วมันมีมฤตยูกุมอยู่นะ ก็01100 109 109อะไรก็ว่ากันไปนะครับคือต้องบอกว่าจัดชุดยากคราวนี้ลัคนาราศีเมถุนเนี่ย เอาว่า อย่าไปเสี่ยงเยอะนะอย่าไปลงทุนเยอะเอาแบบเสี่ยงดวงอ่ะใช้คำว่าเสี่ยงดวงคือเขาเรียกว่าอะไรวัดไปเลย นะวัดคู่ไปเลยนะ จะตามคู่นี้ก็ได้นี่นะจะตามคู่นี้ก็ได้นะเอาศูนย์มาปนเอาศูนย์มายำได้หมดนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะแต่ต้องบอกว่ายืนยันว่าอาทิตย์เด่น สำหรับสาย ออกกำลังกายนะ <laughs> ชอบออกกำลังกายเนี่ยนะก็เนี่ย อาทิตย์ตัวเดียวก็มีโอกาสนะก็ลองวัดดูนะลองวัดดูแล้วก็เนี่ยดาวพุธก็สวย ก็ว่ากันประมาณนี้แต่ก็ต้องอันนี้บอกไว้ก่อนไม่ได้กักแต่บอกว่ามันจะต้องออกเลขแปลกๆเชื่อดิไม่มาตรงไหนก็ตรงหนึ่งนะก็ลองดูแล้วกันฉะนั้นผมถึงต้องบอกว่า ครั้งนี้ก็ เสี่ยงดวงแบบเสี่ยงไปเลยอ่ะไม่ต้องไปเผื่อไม่ต้องไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุ่มทุนสร้างอ่ะนะมันน่ากลัวนะงวดนี้มันน่ากลัวเพราะว่าค่อนข้างที่จะ เลขแปลกๆออกมาแน่ๆเลขแบบที่ไม่มีใครซื้อนะเลขที่ไม่มีใคร เขาเล่นกันเนี่ยมาแต่จะมายังไงไม่แน่ใจครับนะเพราะว่าเนี่ยพระจันทร์ร่วมราหูเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นะครับ แล้วก็ดูภพลาภะมันมีเลขศูนย์อยู่เนี่ยมฤตยูเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่มันจับทิศจับทางไม่ได้พอจับทิศจับทางไม่ได้ เรา ให้ดวงดาวให้ตัวเลขไปเนี่ย มันก็มั่วครับนะฉะนั้นเอาเป็นว่าเอาเน้นๆเอาหลักทฤษฎีที่มันมีความเป็นไปได้แค่นั้นพอ แต่ว่าเท่าที่ดูมันมีโอกาสจะออกเลขแปลกๆซึ่งเราไม่รู้ว่าจะมายังไงนะครับก็ลองดูแล้วกันนะอย่างงวดที่แล้วนี่รู้สึกว่ารางวัลที่5มั้งที่ออกเลข5 6ตัว 5555เลยนะนั่นแหละระวังไว้ <laughs> มันอาจจะมาเล่นงานแบบนี้ก็ได้อันนี้ก็ยากนะครับอันนี้ก็ยากนะก็ลองดูเนี่ยเอาเป็นว่า เรียกว่าบอกกันแล้วกันนะว่าประมาณว่าเน้นๆไปเลยนะครับเน้นๆไปเลยก็ ค่อนข้างเสี่ยงหน่อย ก็คือเขาเรียกว่า มันเล่นหน้ากว้างไม่ได้มันต้องโฟกัสไปเลยแล้วถ้าได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับประมาณนี้นะแต่ก็คิดว่า พระอาทิตย์เนี่ยน่าจะสวยนะครับสำหรับ 16 ธันวาคม 2564 ครับนะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะ โชคดีส่งท้ายปีนะครับ 16 ธันวาแล้วเนาะก็อีกครั้งต่อไปรู้สึกจะออกวันที่ 30 เนาะสงสัยต้องมากันอีกรอบเร็วๆเนาะยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยรับชมรับฟังติดตามกันมานะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ 16 ธันวาคมแล้วก็ปีหน้าปี 65 เราก็ได้ทำนายดวงไว้แล้วก็ไปติดตามดูย้อนหลังกันได้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามกันครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนา มหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ